Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องเริ่มต้นรีวิวด้วยนักเตะคนนี้ก่อนเลยนะครับ เสือเตี้ยเดียโก้มาราโดน่านะครับผมนี่เป็นร่าง Big Time ครั้งแรกในเกมภาคนี้นะครับผมที่มาที่ไปของช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่หรือ Big Time ของมาราโดน่าร่างนี้ก็คือวันที่ 22 มิถุนายนปี 1986 ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพนะครับผมนี่เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้าย ระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติอังกฤษนะครับท่ามกลางผู้ชมนับแสนคนนะแมตช์นี้ ผมว่าหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันอาจจะดูไม่ทันนะฮะแต่ว่าประวัติศาสตร์ไม่มีวันลืมแมตช์นี้แน่นอนครับ นี่เป็นเส้นทางที่สำคัญมาก ๆ ในฟุตบอลโลกครั้งนั้นของอาร์เจนตินานะครับก่อนที่สุดท้ายพวกเขาจะคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 2 ไปครองได้สำเร็จนะครับมาดูเหตุการณ์ในแมตช์นี้นะฮะพระเอกของเราเสือเตี้ยเดียโก้มาราโดน่านะครับเด่นมาก ๆ ในแมตช์นั้นในยุคนั้นนะครับผมลูกแรกเนี่ยอาร์เจนตินาได้ประตูขึ้นนำจากเดียโก้มาราโดน่านะครับผมว่าหลายคนน่าจะจำช็อตนี้ได้นะครับเป็นจังหวะที่เลี้ยงเดี่ยวคนเดียวนะโซโล่เดี่ยวตั้งแต่ครึ่งสนามหลบผู้เล่นอังกฤษไปไม่นับไม่ถ้วนอ่ะแล้วก็แตะหลบอย่างเยือกเย็นนะครับหนีมือของปีเตอร์ชิลตันผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษนะครับนี่ถือว่าเหนือแล้วนะลากเดี่ยวครึ่งสนามนะครับแต่ว่าไอ้ที่พีคยิ่งกว่าคือ 4 นาทีต่อมานะครับเดียโก้มาราโดน่ามาโขกไม่ใช่โขกสิใช้มือโขก <laughs> นี่เป็นช็อต Hand of God ของเดียโก้มาราโดน่าที่โลกไม่มีวันลืมนะครับใช้มือตบเข้าประตูไปนะส่วนอังกฤษมาได้ประตูตีไข่แตกจากแกรี่เลนิเกอร์นาทีที่ 81 นะครับจบเกมแมตช์นั้นนะครับผมอาร์เจนตินาชนะอังกฤษไป2-1นะครับแล้วก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติเยอรมนีตะวันตกนะฮะก่อนที่จะคว้าแชมป์สมัยที่ 2 อย่างที่บอกไปนะครับผมที่มาที่ไปมี 2ช็อต 2 ประตูนะครับเลี้ยงเดี่ยวครึ่งสนามกับHand of God นะครับเดี๋ยวไปดูร่าง Epic Big Time นะครับว่าจะมีจุดเด่นเรื่องไหนบ้างนะครับ ยกเข้าในแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ เมสซี่ซ้ำซะ มาดูในเกมนะครับผมเป็น Epic Player Big Time ซึ่งก็เป็นตำแหน่งหลักจะเป็น SS เหมือนเดิมนะ หน้าต่ำ Second Striker นะครับยืน AMF ได้เหมือนเดิมนะ แต่จะเหมาะแค่ไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะจับยืนทั้งปีกขวาแล้วก็ยืน AMF ยืนหน้าต่ำให้ดูด้วยนะครับทุกคน ทำเวลตันจะมี progression point มาทั้งหมด 68 point นะครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากด auto มันก็จะค่อนข้าง work แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยสามารถแบกค่าทีมโดยที่ค่าพลังเวลตันไม่ลดหรือเปล่านะครับ กด auto ไปก็จะได้ shooting 4 passing 4 dribbling 12 dexterity 9 นะครับผม lower body strength 8 แล้วก็ aerial strength 1 นะครับ ก็จะได้ overall rating แบบไม่รวมโบนัสเนี่ย 99 เด่นเรื่องของการครองบอลเหมือนเดิมนะครับมาราโดน่าเนี่ยครองบอล 90 ไปปลายทั้งนั้นเลยนะครับผมจบสกอร์แต่จบสกอร์ 83 นะspeed ต้นดีนะครับ speed ต้น 91 เลยนะ ยิงแรง kicking power 80 คือทรงๆ คล้ายๆเมสซี่เลยแล้วเท้าซ้ายเหมือนกันเลยนะ พลิ้วๆเหมือนกันเลย balance ทรงตัวก็สูงนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเอา1 point ไปแบกค่าทีมนะครับ ก็ไปลด Aerial Strength นะครับ อากาศยานตรงนี้นะครับผมจาก 1 เหลือ 0 นะครับผมก็เอา1 point ตรงนี้ที่ไม่จำเป็นสำหรับมาราโดน่าเลยนะครับ เรื่องของการหม่งการกระโดดถึงแม้ว่าที่มาที่ไปจะทำประตูได้จาก Hand of God <laughs> หัตถ์พระเจ้าไปหนึ่งลูกก็ตามนะครับผมนี่ได้ 100 นะครับมาราโดน่าตันทะลุ 100 นะครับก็ตอนนี้ยังไม่มีนักเตะคนไหนที่มากกว่า 100 นะครับผมก็เอา1 point ไปอัพค่าทีมตามที่เราเล่นได้เลยนะครับอนาคตไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีทะลุเพดาน 100 หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะ 99 หรือ 98 หรือ 100 ก็สิ้นสุดที่ 100 อยู่ดีนะครับ ยืน 100 ได้ 2 ตำแหน่งก็คือ AMF กับ SS นะครับ ถ้ายืน CF ไม่ได้ 100 นะครับ เหมือนกับเกมภาคเก่านะมาราโดน่าร่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเอาไปยืนเป็น CF แบบนี้ต้องตั้งเป็น SS หน้าต่ำนะครับ หรือถ้าเอาไปยืนปีกนะครับ คุณก็ต้องตั้งเป็นหน้าต่ำ SS เหมือนกันนะครับ ถ้าจะเอา 100 นะครับผม หรือยืน AMF ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยืนหน้าต่ำแล้วก็ยืน AMF ให้ดูทั้ง 2 ตำแหน่งเลยนะครับว่าแบบไหนมันจะ work กับกันนะครับ เพราะว่ามันจะต้องสัมพันธ์กับทีมไม่ใช่ทีมสิ playing style ด้วยนะ playing style ของมาราโดน่าเนี่ยจะเป็น deep lying forwards นะครับผมหรือว่าเป็น false nine นั่นเองนะสูง 164เซนติเมตรเท่านั้นนะครับผมเท้าหลักแน่นอนครับ เท้าซ้ายนะฮะอายุณวันนั้นณขณะนั้นนะครับ 25 ปีเท่านั้นนะครับผมนี่ Big Time 22 June 1986 นะครับอ่ะ Deep Lying Forward นะครับผมหรือว่าสไตล์เป็น false nine นะครับจะแสดงผลที่ตำแหน่ง CF และ SS เท่านั้นนะครับไม่แสดงผลที่ตำแหน่ง AMF นะครับมาดูรายละเอียดค่าพลังกันก่อนนะครับผมเกมรุก 85 นะครับสามพี่น้องครองบอล ball control dribbling tight possession นะครับ 94 98 96 อันนี้สูงมากเลยนะ คือเกมไม่ได้แสดงผลโบนัสด้วยนะครับเนี่ย ส่งสั้นส่งยาว low pass แล้ว test pass นะครับ 79 75 นะครับ จบสกอร์ 83 ผมว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับร่าง Legend Player เนาะเออยิงลูกฟรีคิกได้นะครับ 88 ลูกโค้ง 84 เออลูกโค้งก็แหมน่าจะโค้งอีกนิดนึงนะ แจ๋วเลยนะ speed 86 แต่ speed ต้น 91 นะ ยิงแรง kicking power 80 ไม่ได้ยิงเบาด้วยนะครับผม แต่ค่อนข้างบางนะเขาตัวเล็กก็สไตล์บางอยู่แล้วแต่ว่า balance ดีมากนะครับผมล้มยาก 93 นะความอึดก็เป็นจุดอ่อนเหมือนเดิมนะครับผม 78 เท่านั้นนะครับเท้าหลักคือเท้าซ้าย การใช้เท้าขวานะครับผมมีค่าความแม่นยำที่ 3 เต็ม 4 หรือ high นะครับ skill นะครับผมก็มี 10 skill เต็ม max เหมือนเดิมครับมี double touch Marseille turn 2 skill ครองบอลนะครับเรามี skill ปั่นไกล long range curler skill ยิงไกลพุ่งๆ long range shooting skill จบสกอร์ท่ายากๆ acrobatic finishing skill แทงทะลุช่อง through passing weighted pass เปิดบอลวางบอลยาวแม่นยำนะครับผม Outside curler ยิงปั่นก้อยนะครับการใช้ทางเท้าด้านนอกนะครับ low และ chest pass ส่งบอลเลียดแม่นยำแล้วก็ gamesmanship skill เรียกฟาวนะครับ skill น่าสนใจทีเดียวนะครับเป็นทั้งตัวจบสกอร์ได้เป็นทั้งตัวจ่ายตัว assist ตัวทำเกมได้อีกด้วยนะครับผมในช่วงต้นนี้ผมจะจับยืนปีกขวาแล้วตั้งเป็น SS นะครับ turn ใส่โลกเนแล้วยิงด้วยซ้าย ใครนึกภาพไม่ออกบอกไม่ถูกนะฮะก็นึกถึงเมสซี่เลยฮะไปเล่นเป็นปีกขวานะครับเดี๋ยวในช่วงหลังผมจะจับยืนเป็น AMF ด้วยนะครับ turn มาอีกแล้วครับอย่าดิ้งนี่แล้ว turn ใส่แล้วปั่นได้ใส่แล้วนะ หมันไส้เสียงเหลือเกิน อ๋อนี่ฮะโมเดลก็ดูหนุ่มๆนะครับผมอายุ 25 ปี มันจะทรงๆคล้ายๆกับร่างไอคอนแจกฟรีในเกมใน PES 2020 ถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะครับผมคือโมเดลประมาณนั้นเลยนะฮะอย่างที่เรารู้กันนะครับมาราโดน่าเป็นนักเตะที่ตัวเล็กมากแต่ผิวโคตรผิวโคตรผิวนะครับกระชากดีนะฮะแล้วร่างนี้เนี่ยที่มาที่ไปนะครับผมก็ลูกแรกที่เอาให้ดูต้นคลิปนะครับคือจังหวะกระชากโซโล่เดี่ยวครึ่งสนามอ่ะหลบผู้เล่นอังกฤษแบบครึ่งทีมนะครับผมแล้วก็ซัดเข้าประตูแรกไปนะครับผมเกมเนี่ยทำมาประมาณนั้นเลยนะฮะคือมีความคล่องตัวสูงมากนะครับ double touch ก็มีซะด้วยนะครับ double touch ไปแล้วเอี่ยวเข้าซ้ายนิดนึงแล้วปั่นแล้วนะ หมั่นไส้เสียงตัวเอง ขออภัยถ้าเกิดใครเพิ่งดูแล้วหมั่นไส้ผมนะ เดี๋ยวก็ชินครับเดี๋ยวก็ชินไปอีกแล้วครับกระชากไปอีกแล้วแต่ที่น่าแปลกคือ stamina ดูเหมือนน้อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะ90นาทีแล้วนะครับแรงไม่หมดนะฮะแรงไม่หมดนะครับเล่นได้90นาทีผมก็งงเหมือนกันว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กำลังกายเยอะนะครับผมนี่ turn ไป turn มา turn ไป turn มาแล้วปาลังแหน่ ติดมือนิดนึง ยืนปีกขวาปั่นด้วยซ้ายนะครับอารมณ์คล้ายๆเมสซี่เลยมีความคล่องตัวสูงมากนะครับไม่เข้าไม่เข้ากระชากไม่เข้ากระชากแล้ว turn ใส่โลกเนแล้วปั่นลังนะคง <laughs> โดนขันนังง้องเลย <laughs> โอ้ยหมั่นไส้ตัวเองอ่ะชิปครับเปิดเป็นยังไงลองเปิดดูบ้างครับเปิดนี่บังคับเปิดด้วยซ้ายซะด้วย เล่นตัวไม่เปิดด้วยขวาครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่อันตรายนะฮะเล่นปีกขวานะครับกระชากไปเลยตัวเล็กกระชาก แต่กระชากต้องเอาให้หลุดนะไม่หลุดอ้าวเข้าทางเข้าทางจิ้มไปลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้แล้วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยอย่าให้กระชากครับ กระชาก speed ต้นออกตัวดีมากนะครับถ้าองศาทิศทางเราดีแล้วผมสังเกตนะจังหวะกระชากแล้วเราหยุดอะเราแบบหยุดบอลหรือล็อกบอลอะบอลอยู่เท้านับเลยนะครับผมคือไม่ได้แบบว่าวิ่งเลยบอลนะครับปั่นแล้วนะ <laughs> ลูกหากินเลยครับยืนปีกขวาปั่นด้วยซ้ายนะครับแล้วท่าดีใจก็เป็นท่าพิเศษแบบนี้นะครับผมก็ไปดีใจกับฝั่งคนดูจริงๆจะไปมุมธงนะครับผมจากที่มาที่ไปนะฮะมาอีกแล้วครับผมริมเส้นฝั่งนี้กระชากเข้าในมีเหลี่ยมกระชากเข้าในเอายังไงดีเอายังไงดีโยกเข้าในนิดนึงแล้วปั่นแล้วเนี่ย <laughs> พอแล้วพอแล้วหมั่นไส้เดี๋ยวมีคนหมั่นไส้เยอะ <laughs> ถือว่าโอเคนะครับผมคือสไตล์เดิมแหละครับนี่ turn ใส่ซะเลยสไตล์เดิมเลยนะครับผมมาราโดน่ายังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมแต่สิ่งที่ความแตกต่างที่ผมสังเกตก็คือว่าจังหวะเรื่องของ
本日ワンアシストです。ファンダイク、ここは横へ。ロドリ。
การล็อกการดูดบอลนะครับผมการที่เราไปด้วยความเร็วแล้วเราหยุดกระทันหันเนี่ยไม่ได้แบบวิ่งเลยบอลนะเหมือนนักเตะบางคนนะครับผมคือ
マラドーナへ。マラドーナ。
เราสามารถเปลี่ยน speed นะสลับ speed ไปมาได้นะครับกด dash บ่อยกด dash บ่อยดูจังหวะคู่ต่อสู้ว่าเขาจะยึกยักยึกยักเข้าหรือเปล่าเขาชะลอหรือเปล่านะครับบางทีเราไปวิ่งชนอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ
奪われると世界一。これは奪い返します。
แล้วมาราโดน่านี่ตอบโจทย์นะครับป้าล้างนะ
さあ、マラドーナシュート。
<laughs> ไม่
ボールを奪います。
พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวสังเกตจังหวะผมล็อกบอลครองบอลนะครับนี่ผ่อน
スピードを上げたいところ。
speed นิดนึงผ่อน speed ดูว่าคู่ต่อสู้เขาจะเข้ามาหรือเปล่าเขาไม่เข้าเราก็
マラドーナ。裏を狙っていきます。
speed ต่อนะฮะพอเขาเข้าปุ๊บนะฮะใช้
右サイドへ振って、
skill turn ใส่นะครับหรือว่าโยกไปโยกมาหรือหาตัวฝากก็ได้นี่เตะ
自分で行く。シュート。
<laughs> เตะใส่เอาลูกเตะมุมซะเลย
さあ、ファーストハーフ最後のコーナーキックになります。
เมสซี่ยืนคู่เล่นคู่กับมาราโดน่าถามว่า work ไหม
あわやというシーンでしたが、ここはしのぎました。
work แต่มันจะ ผมว่ามันทับตำแหน่งกันนะครับคือถ้าเกิดใครเล่น
シュート。
AMF ด้วยปีกขวาด้วยนะครับก็จะต้องเลือกนะเอาเมสซี่มาเล่นเป็น AMF ก็ได้เอามาราโดน่ามาเล่นเป็นปีกขวาแล้วตั้งเป็น SS ก็ได้หรือว่าจะสลับกันก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมเล่นปีกขวาอยู่นะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือการเคลื่อนที่ของเขานะครับเนื่องจากว่า
裏へ使ったマラドーナ。さあ抜けた。
ถ้าเกิดเราเอาไปเล่นเป็นปีกขวานะครับแล้วตั้งเป็นหน้าต่ำ SS แบบนี้เนี่ย
これ拾えるか。
Deep Lying Forward มันจะ Active นะครับมันจะทำงานนะครับนี่ double touch เข้ามาก่อน
ここでマッチアップ。
double touch มาอีกหนึ่งทีแล้วก็ปั่นลูกนี้ <laughs> โอ้
積極的なディフェンス。時間ないんで 前へ前へ行きたいところなんですけどもね。
Deep Lying Forward หรือ False Nine นะครับถ้าเกิดใครเคยเล่นเบนเซม่านะก็จะรู้ดีนะครับก็คือ
対応側としてはそろそろ上を意識し始める時間帯ですよね。
เขามักจะวิ่งย้อนมารับบอลนะครับมันไม่ใช่
最後しっかり試合を締めたいですよね。
Prolific Winger ที่จะวิ่งไปข้างหน้าหรือวิ่งออกริมเส้นนะครับนี่โยกเข้าใน
マラドーナ。
double touch ใส่แล้วปั่นอีกทีหนึ่ง
マラドーナ。
<laughs> ลูกหากินเลยจังหวะมันอาจจะ
ちょっとあれはノー
พันแข้งพันขานิดนึงนะถ้าเกิดว่าวิ่งย้อนมาคุณต้องเข้าใจด้วยนะครับเนี่ยเขาอาจจะวิ่งขึ้นหน้าน้อยกว่าที่จะวิ่งย้อนลงมานะครับเพราะฉะนั้น
ですよね。あとギリギリを狙ったいいシュートですよね。これはわずかに左でした。
ถ้าเกิดว่าเราไปตั้งแบบนี้แล้วตั้งเป็น SS เนี่ยอันนี้ต้องทำใจเรื่องของการวิ่งย้อนด้วยถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับผมแต่มันก็เหมือนเป็นการดึงแบ็คหรือว่าดึงเซนเตอร์ของคู่ต่อสู้ออกมาคนนึงด้วยทำให้ CF ข้างในเราอ่ะ
シュートまでの流れも素晴らしかったですよね。ここで追いつきました。ハイレベルな選手が揃う中でチャンスをものにできましたよね。
อาจจะ โล่งด้วยนะครับผมก็ช่วยได้ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเข้าไปยิงเองนะครับหรือว่าจะดึงกองหลังออกมาก็ตามนะครับ
本当に美味しい展開ですね。キーパー抜けた。エムバッペが受ける。
หรือถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปเล่นเป็น CF คนเดียวแล้วตั้งเป็น SS นะผมว่ามันก็น่าลองนะมันน่าลองแต่ว่า
さあ、つながるか。さあ抜けた。メッシからマラドーナ。抜けてくる。
ระยะยาวมันอาจจะไม่เหมาะนี่ turn ใส่ซะเลยแล้วปั่นอีกทีหนึ่งลูกหากินเลยหรือจะเล่นหน้าคู่นะครับเอาไปยืนคู่กับ
マラドーナ。セカンド拾えるか。このボールはカットされます。
บาติตูต้าไหม
ロナウド通過。
แล้วเอามาราโดน่าในตั้งเป็น SS นะครับผมก็ถือว่าเป็น
シュート。見事なんですが、その前のタッチも良かったですね。
อีกตัวเลือก ที่น่าสนใจเหมือนกันนะเอาไปเล่นหน้าคู่นะครับนี่
そうですね。独特のも良かったですし、イメージ通りという感じでしょうね。
turn ใส่ซะเลย ฟัน ได้ปั๊มลูกนี้มาเสร็จเราสิครับแล้วก็ turn ใส่อีกหนึ่งลูกแล้วปั้นแล้วแน่
この思いかかるゴールでしたね。シュート。
ลูกหากินเลยเท้าซ้ายมาปไรเสือเตี้ยเดียโก้มาราโดน่า เล่นปีกขวาตัดเข้าในปั่นซ้ายใช้ skill หลอกล่อใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการพาบอลไปกับเท้านะครับใช้จังหวะกระชากลากเลื้อยนะฮะผ่อน speed ลด speed turn ใส่แบบนี้นะครับมีช่องก็ไปไม่มีช่องปั่นไกลไปซะเลย ประตูปัดปลายมือ ถ้าเข้าสวยเลยนะครับปั่นลูกนี้นี่ดูอีกทีนึงครับปั่นไกลๆแบบนี้ถ้าเป็นเกมภาคเก่าอาจจะเข้าโอ้โหไม่ยอมครับเซฟลูกนี้อ่ะก็เล่นปีกซ้ายถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับแต่ต้องเข้าใจเรื่องของการเคลื่อนที่ Deep Lying Forward ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะสลับแล้วกันนะครับผมจะเอามาราโดน่านะฮะลองมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผมแล้วก็เอาเมสซี่มาเล่นเป็นปีกขวาไปนะครับเมสซี่เนี่ยร่างนี้มันจะเป็น Creative Playmaker นะครับมันก็แสดงผลที่ปีกด้วยมาราโดน่ามาเล่นเป็น AMF แบบนี้จะเป็น Off Style นะครับผมไม่ใช่ Classic Number 10 เหมือนกับร่างเก่าๆในเกมภาคเก่านะครับอันนี้ก็จะเป็น Off Style ไปถ้ายืน AMF นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรื่องของสเกลค่าพลังอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะฮะสำหรับ Off Style นะครับผมการเคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนที่ตามจังหวะเกมนะครับผมเคลื่อนที่ตามค่าพลังรุกและรับนะครับไม่มีเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับก็จะพยายามยืนอยู่หน้าหัวกะโหลกนะครับเป็นตัวที่สอดขึ้นไปบ้างในบางจังหวะถ้าเป็น Off Style นะครับผมคือไม่ได้แบบว่าสอดทุกจังหวะหรืออาจจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมคอยประคองอยู่หน้ากรอบเขตโทษส่วนใหญ่แบบนี้นะครับมันก็จะเฉลี่ยกันไปนะครับเหมือนทุกอย่างรวมร่างกันนะไม่มีการเคลื่อนที่แบบไหนเป็นพิเศษนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับมาราโดน่าแล้วฝืนลูกนี้ ยิงปั่นซ้ายนะฮะปั่นก้อยนะครับปั่นก้อยปั่นด้วยซ้ายนะครับดูมุมนี้อีกทีนึงนะครับ คือสังเกตคือเขาไม่ฝืนยิงขวานะครับถ้ายิงซ้ายได้เขาจะยิงซ้ายนะฮะ ถ้าเกิดใครเคยเล่นมาราโดน่าใน PES 2020 หรือ 2021 ทุกร่างนะครับก็จะเป็น Classic Number 10 นะสไตล์ของเขานะครับผมก็ยืน AMF ได้นะครับแต่สำหรับในร่างนี้ Epic Player เนี่ยถ้ามายืนเป็น AMF นะครับ False Nine หรือว่า Deep Lying Forward มันก็จะเป็น Off Style ไปแต่ความรู้สึกส่วนตัวผมว่ามัน หาความแตกต่างยากเหมือนกันนะสไตล์แบบนี้นะครับผมคือ Off Style กับ Classic Number 10 เนี่ยดูจังหวะนี้ครับปั่นก้อยอีกแล้วยิงขวาได้ไม่ยิงนะ เขามักจะใช้เท้าซ้ายเป็นเท้าหลักเสมอนะครับผมแล้วดีที่มี skill outside curler นะเป็น skill ปั่นก้อยนะครับหลุดเข้าไปแบบนี้ก็ยิงปั่นก้อยได้นะครับผมไม่ต้องไปฝืนยิงเท้าขวานะครับผมถ้ามีเวลาในการปั่นได้นะครับผม double touch ใส่หนึ่งดอกรอจังหวะแล้วโยกตัดเข้ามาข้างในอีกหนึ่งทีแล้ว speed ครับใช้ความเล็กพริกขี้หนู speed ทะลุทะลวงขึ้นมาจ่ายลูกนี้ ผมมีความรู้สึกว่ายืน AMF เนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะคือผมอาจจะตึงหงิดนิดนึงนะครับถ้าไปยืนปีกขวาแล้วตั้งเป็น SS เนี่ยมันก็มีบางจังหวะที่วิ่งย้อนมานะครับทำให้มันอาจจะขัดใจเราโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเล่น สายสวนกลับอะไรกำลังสวนกลับอยู่ดีๆมาราโดน่าวิ่งย้อนมาเนี่ยอันนี้ก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าเป็นที่สไตล์ของเขานะครับปั่นอีกทีนึงไกลๆอย่าฝืนอย่าฝืน <laughs> อย่าฝืนอย่าฝืน หรือถ้าเกิดว่าใครเล่นแผน AMF 2 คนนะฮะเอาเมสซี่ ยืนคู่กับมาราโดน่าเลยไหมมันอาจจะไม่เหมาะนะเท้าซ้ายเหมือนกันเนาะมันจะทับตำแหน่งกันนะครับดูแทงลูกนี้ครับ turn แล้วแทง turn แล้วแทง turn แล้วแทง เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับเพื่อนพักมาให้แล้วรอจังหวะแตะกระชากหนีไปเลยแตะยาวหนีหนีครับแล้วโอ้โหดูกระปีดเข้าไปถ้ามันหักเข้าซ้ายได้นะเอี้ยวตัวยิงซ้ายได้เลยนะมีเวลาพอที่จะเอี้ยวตัวยิงซ้ายได้นะครับแต่บางทีมันต้องแบบดูจังหวะด้วยนะดูคาดการเวลาด้วยว่าเอี้ยวตัวทันหรือเปล่านะครับผม ผมว่าเป็นตัวปั่นป่วนที่ดีเลยอะถ้ายืน AMF นะความสามารถที่แบบพลิ้วๆของเขาเนี่ยทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยจับทางเรายากเหมือนกันนะครับจะกระชากหรือจะไปยังไงดีทะลุทะลวงนี่ double touch ก็มี skill กินฟาวอีก แล้วจังหวะได้เปรียบครับยิงลูกนี้เรียบร้อยถึงแม้ว่าบางลูกอาจจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมนะครับแต่เห็นมาราโดน่าวิ่งผ่านแบบนี้ผมว่าก็มีเสียวๆเหมือนกันนะครับคู่ต่อสู้เนี่ยพิ้วไปพิ้วมานะครับมาดูจังหวะสวนกลับลูกนี้นะครับผมเหมือนกับนัดที่เจออังกฤษหรือเปล่าจับไป1 2ไปแล้วครับ3ไปแล้วครับมีแค่3ใช่ไหมข้างหน้าไม่มีมีเหลือประตูคนเดียว ยิงก้อยลูกนี้ยิงปั่นก้อย ผมคิดไม่ทันผมน่าจะ double touch ใส่ประตูอีกหนึ่งดอกนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเข้าเนี่ยสวยเลยนะฮะแหมคิดช้าไปนิดนึงนะครับ <laughs> ก็จะทำลูกที่สวยให้ดูสักหน่อยแต่แปลกใจนิดนึงนะครับนี่บางนัด70นาทีก็หมดแรงแล้วนะฮะคือบางนัดถ้าเกิดไม่ค่อยได้บอลหรือว่าไม่ค่อยใช้พลังกายเท่าไหร่นะครับบางทีก็ยืนถึง90นาทีเหมือนกันนะฮะแต่บางนัดถ้าเกิดว่าป้อนบอลให้เขามากเกินไปใช้ speed มากเกินไปครองบอลใช้ skill มากเกินไปเนี่ย stamina ก็จะหมดไวเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของมาราโดน่าเหมือนเดิมนะครับผมแต่บางนัดถ้าไม่ค่อยได้บอลนะฮะก็ไม่ค่อยหมดแรง <laughs> เป็นธรรมชาติเลยนะครับผมนี่อย่าให้เอียงตัวอย่าให้เอี้ยวตัวปั่นซ้ายนะครับอารมณ์คล้ายๆเมสซี่เลยนะครับผมปั่นซ้ายนี่คือแบบใส่สกอร์ได้เลยจริงๆการยิงฟรีคิกการยิงปั่นโค้งเขาก็ทำได้แต่เกมภาคนี้ดูวิถีบอลมันน่าจะได้นะครับผมเพราะฉะนั้นซ้ำหนับ2เข้าไป เรียบร้อย เสือเตี้ยดิเอโก้มาราโดน่านะครับกับร่างหัตถ์พระเจ้านะครับก็ถือว่าเป็นอีกร่างหนึ่งที่น่าสนใจในแพ็คนี้นะครับถ้าเกิดใครเปิดได้ก็ลองไปเล่นแบบฝึกพิ้วๆดูนะครับผมว่าเล่นนักเตะสไตล์นี้แล้วเนี่ยถ้าเล่นเป็นเล่นคล่องใช้ skill คล่องเข้าใจเหลี่ยมบอลเข้าใจจังหวะของบอลเข้าใจลด speed ผ่อน speed กระชากอะไรพวกนี้นะฮะเล่นมันแน่นอนนะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณโน่ด้วยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวเดโก้มาราโดน่าในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back.